สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้หนูก็มาเที่ยวเขาใหญ่นะทุกคนนะดูบรรยากาศสินะคะ สบายมากๆเลยทุกคนจ๋านะธรรมชาติช่วยฮีลใจนะคะ สงบผ่อนคลาย อากาศที่นี่ตอนนี้เย็นมากๆ แล้วกลางคืนก็ฝนตกด้วยนะคะ เช้ามาก็เช้ามาก็อากาศดีสดชื่นเลย พาเจ้าโชคดีนะคะ ลงมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ดูธรรมชาตินะ เจ้าโชคดีมีความสุขมากๆ พี่ๆทุกคนนะคะ มีความสุขที่ได้เดินได้วิ่งนะคะ ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ พี่ๆเจ้าขานะ หนูก็ไม่ใช่นักถ่ายมืออาชีพนะคะ แต่ชอบท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ชอบชอบท่องเที่ยวแล้วก็ชอบถ่ายนะคะ พี่ๆจ๋านะ อาจจะถ่ายรูปไม่สวยนะคะ ทำคลิปไม่ดีนะคะ แต่ก็จะพยายามนะคะ พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ถ่ายนะคะ มาให้พี่ๆดูนะว่าธรรมชาติเนี่ยมันฮีลใจเราจริงๆนะคะ ธรรมชาติเนี่ยมันบำธรรมชาติเนี่ยมันบำบัดเราได้จริงๆนะคะ พี่ๆจ๋านะ หนูรู้สึกสงบนะคะ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ใครนะคะที่จะวางแผนมาเที่ยวเขาใหญ่นะพี่ๆนะ มาเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศดี อุ๊ย นี่ก็หนูเองคนสวย <laughs>